สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาพูดถึงใครบ้างที่เสี่ยงเป็นภาวะพร่องออกซิเจนนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโดยปกติครับร่างกายของเราอวัยวะและก็เนื้อเยื่อต่างๆครับเวลาทำงานจำเป็นที่จะต้องใช้ออกซิเจนนะครับเมื่อร่างกายของเราขาดออกซิเจนครับก็จะทำให้ร่างกายแล้วก็อวัยวะของเราเนี่ยทำงานผิดปกติไปหรือว่าอาจจะส่งผลเสียทำให้พวกอวัยวะต่างๆเนี่ยวายได้เลยทีเดียวครับหลายคนก็กังวลนะครับว่าเอ๊ะตนเองเนี่ยเสี่ยงหรือเปล่าที่จะเป็นภาวะพร่องออกซิเจนหรือว่าขาดออกซิเจนนะครับในคลิปนี้หมอหมีเลยจะมาบอกครับว่าเอ๊ะมันมีใครบ้างล่ะที่จะเสี่ยงนะครับที่จะเป็นภาวะพร่องออกซิเจนครับสำหรับใครที่ยังวัดออกซิเจนด้วยตัวเองไม่เป็นนะครับหมอหมีเคยพูดเอาไว้แล้วครับเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับลองคลิกไปฟังกันดูครับจะได้วัดกันเป็นแล้วก็แปลผลกันได้นะครับแต่สำหรับในคลิปนี้ครับเดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าใครบ้างที่เสี่ยงที่จะเป็นภาวะพร่องออกซิเจนครับ ข้อที่หนึ่งคนที่อยู่บนที่สูงนะครับเช่นคนที่อยู่บนเขาสูงๆแบบนี้ครับอันนี้บริเวณข้างบนสูงๆครับออกซิเจนในอากาศเนี่ยจะเบาบางนะครับทำให้เราเวลาหายใจเข้าไปออกซิเจนก็จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้ลดลงนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ขึ้นเขาสูงๆนะครับแนะนำว่าอาจจะต้องทำกิจกรรมแบบช้าๆนะครับหากเราทำกิจกรรมเร็วๆนะครับก็จะทำให้ร่างกายของเราขาดออกซิเจนได้ทำให้มีอาการเหนื่อยปากซีดได้เลยทีเดียวครับข้อที่สองคนที่มีปอดทำงานผิดปกตินะครับปอดของเรามีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนครับแล้วก็คอยเติมออกซิเจนให้แก่เลือดของเราครับเมื่อปอดของเราเนี่ยนะครับมีความผิดปกติครับเช่นปอดอักเสบติดเชื้อนะครับหรือว่ามีโรคหอบหืดหลอดลมตีบนะครับก็จะทำให้ปอดของเราเนี่ยออกซิเจนลดลงครับเติมออกซิเจนให้แก่เลือดของเราได้น้อยลงทำให้ร่างกายของเราขาดออกซิเจนได้ส่งผลทำให้เรามีอาการหอบเหนื่อยขึ้นมาได้ครับข้อที่สามคนที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวนะครับโดยปกติแล้วหัวใจมีหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดแล้วก็ออกซิเจนนะครับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับเมื่อหัวใจของเราผิดปกตินะครับหัวใจวายหรือว่าหัวใจล้มเหลวอาจจะด้วยสาเหตุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการขาดเลือดนะครับหรือว่าหัวใจเต้นเร็วมากๆแบบนี้นะครับก็จะทำให้หัวใจของเราล้มเหลวได้พอหัวใจล้มเหลวครับการสูบฉีดเลือดก็จะน้อยลงครับทำให้ร่างกายของเราขาดออกซิเจนทำให้เรามีอาการหอบเหนื่อยแล้วก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลยทีเดียวครับข้อที่สี่คนที่มีภาวะโลหิตจางนะครับโดยปกติเลือดนะครับก็จะมีองค์ประกอบอยู่สองเม็ดเลือดด้วยกันคือเม็ดเลือดแดงแล้วก็เม็ดเลือดขาวครับตัวเม็ดเลือดแดงครับมีหน้าที่ในการขนส่งออกซิเจนนะครับไปให้เนื้อเยื่อแล้วก็อวัยวะต่างๆในร่างกายของเราครับเมื่อเรามีภาวะโลหิตจางนะครับตัวเม็ดเลือดแดงก็จะลดลงครับก็จะทำให้ตัวขนส่งออกซิเจนน้อยลงครับทำให้เราเนี่ยมีภาวะขาดออกซิเจนได้นั่นเองครับดังนั้นคนที่มีภาวะซีดหรือว่าภาวะโลหิตจางเนี่ยเป็นคนที่เสี่ยงนะครับที่จะทำให้เกิดภาวะพร่องออกซิเจนได้ครับข้อที่ห้าคนที่ได้รับยากดการหายใจนะครับต้องบอกว่ามียาบางชนิดนะครับที่ออกฤทธิ์ในการกดการหายใจทำให้เราหายใจช้าลงได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าไม่จำเป็นนะครับไม่ควรที่ใช้ยาแบบที่ไม่ได้รับการสั่งจากแพทย์นะครับทุกครั้งเวลาเราใช้ยาแนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อนใช้ยาครับเพราะว่าถ้าเราใช้ยาผิดหรือว่าใช้ยาเกินขนาดนะครับก็อาจจะไปกดการหายใจของเราครับพอเราหายใจช้าลงช้าลงออกซิเจนในร่างกายของเราก็จะต่ำลงบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลยทีเดียวครับสรุปนะครับใครบ้างที่เสี่ยงนะครับที่จะเกิดภาวะพร่องออกซิเจนได้ครับข้อที่หนึ่งครับคือคนที่อยู่บริเวณสูงๆเช่นบนเขาครับก็อาจจะทำให้เกิดภาวะขาดออกซิเจนได้ครับข้อที่สองนะครับปอดผิดปกติอาจจะปอดติดเชื้อหรือว่าปอดอักเสบครับก็จะทำให้ขาดออกซิเจนได้ข้อที่สามภาวะหัวใจล้มเหลวภาวะที่สี่นะครับคนที่เป็นโลหิตจางและภาวะที่ห้าครับได้รับยากดการหายใจนะครับลองไปดูครับว่าตนเองเนี่ยอยู่ในห้ากลุ่มนี้หรือเปล่านะครับก็อาจจะเสี่ยงนะครับที่ทำให้เกิดภาวะพร่องออกซิเจนได้ครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดติดตามกันด้วยแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย